อืม เออ ดูบ้าง เปรียบเสมือนที่พักผ่อนหย่อนใจของคนทั่วไปนะคะ อ่า นี่ ตอนนิดหนึ่ง ดูปลาเลยเฮ้ย สบายดีหรือ ได้คะเห็นน้ำตกหรือเปล่าน้ำตกปลอมเนาะ ก็ หลายอย่างโอเค เพื่อนมาเที่ยวกันนะ มุมนี้สวยดีนะคะ เป็นการอวยพรเพื่อสุขภาพของคนที่เกิดปี นี้นะคะ ขอให้มีความสำเร็จนะ อะไรประมาณนี้ สุขภาพแข็งแรงนะ ตอนนี้ก็ได้มาตรงนี้นะคะ ก็ มันก็ได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นใจกลางเมืองนะคะ ที่ทำให้คนอยากจะมายืนตรงนี้นะคะ ยืนแล้วเปรียบเสมือนเราได้มาดูธรรมชาติสัมผัสธรรมชาตินิดหนึ่งนะคะ หลายอย่างเนาะ เออ พี่ โอ้โหไม่ได้เลย มาดูช้างมาดูช้าง อ่ะนั่งสักหน่อยสิ ชื่นชมธรรมชาติ เออ ดูบ้าง จริงๆก็ มีที่สวยๆงามเยอะแยะนะคะ ก็ได้มาดูตรงนี้นะคะ ก็ หลายอย่างนะคะ เปรียบเสมือน ที่พักผ่อนหย่อนใจของคนทั่วไปนะคะ อ่า นี่ ตอนนิดหนึ่ง โปรดระวังพื้นต่างระดับ เนี่ย ก็ได้มาตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะ ดูปลา ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ ก็ได้ดูปลาด้วยนะคะ ดูน้ำตกปลอมด้วยโอ้ดีเนาะ กำลังดู นะคะ ในเรื่องของ ธรรมชาตินะคะ น้ำใสไหลเย็น นกหงส์หยก เดี๋ยวนกหงส์หยกมันอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่หันมามองกันเลย ถ้ามันไม่หันมามอง เราก็ไม่ต้องมองมัน เราดูปลาก็ได้นะ ดูปลาก็ได้นะคะ ดูปลาก็ได้นะคะ ดูนกก็ได้ นกหงส์หยกก็ได้นะ ดูปลาก็ได้ เรื่องของเรื่องนะคะ ก็มันเป็นจุดใจกลางเมืองที่ต้องพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ดูปลาเลย เฮ้ย สบายดีหรือ โอ้โห ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึง ตอนนี้สวยน่ารักดีค่ะ ก็ จริงแล้วมาที่นี่ก็ เป็นที่แปลกตาอีกที่หนึ่งเนาะ ดูซิดูซิดูซิโคมมีโคมด้วย มีโคมด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ ก็กลับก่อนนะ แดดมาแรงแล้วนะคะขอกลับก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมา เที่ยวใหม่นะคะโอเค มีน้ำตกน้ำแตกอะไรด้วยนะคะ เป็นไงบ้าง